วิทยาลัยการอาชีพปราณบุรี มีความมุ่งมั่นสู่การเป็นวิทยาลัยระดับประเทศ มุ่งผลิตผู้สำเร็จการศึกษาที่มีคุณภาพ มีความรู้ความสามารถ เป็นที่ยอมรับในวงกว้าง ทั้งในระดับชุมชนและสังคม ดังนั้นมีการจัดตั้งแผนในการขยายการศึกษาด้านการอาชีวศึกษา สู่ชนบทมากขึ้น จนกระทั่งปัจจุบันนี้ ด้วยนโยบายการบริหารงานของคณะผู้บริหาร สู่การทำงานของคณะครูและบุคลากร ส่งผลให้สถานศึกษาแห่งนี้ ยังคงเป็นสถานศึกษาที่ได้รับความไว้วางใจจากชุมชนและสังคม ปัจจุบันวิทยาลัยการอาชีพปราณบุรี เปิดการเรียนการสอนทั้งสิ้น 6 แผนกวิชา ได้แก่ ช่างยนต์ ช่างไฟฟ้า ช่างอิเล็กทรอนิกส์ การบัญชี คอมพิวเตอร์ธุรกิจ และการโรงแรม นอกจากนี้ยังมีชมรมภาษาและวัฒนธรรมเกาหลี เพื่อส่งเสริมทักษะด้านภาษาเกาหลีอีกด้วย วิทยาลัยการอาชีพปราณบุรี มีอาคารที่รองรับการเรียนการสอนเพียงพอต่อจำนวนนักเรียนนักศึกษา และยังปรับปรุงอาคารและสถานที่อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาและบุคลากร มีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี ทั้งโซนห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ อาคารโดมอเนกประสงค์ โถงจัดนิทรรศการ โรงอาหาร สนามฟุตซอลและบาสเกตบอลกลางแจ้ง ศาลาพักร้อนบริเวณรอบอาคาร ศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจ และมีบริการรถรับส่งนักเรียน เดินทางรับส่งระหว่างตัวเมืองปราณบุรีและวิทยาลัยการอาชีพปราณบุรีอีกด้วย กิจกรรมของนักเรียนนักศึกษาภายในวิทยาลัย นอกเหนือจากการจัดการเรียนการสอนแล้ว วิทยาลัยการอาชีพปราณบุรี ยังส่งเสริมการทำกิจกรรมของนักเรียนนักศึกษาที่มีความหลากหลาย เพื่อเป็นการพัฒนาทักษะทางสังคมนอกห้องเรียน ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางด้านวิชาการ กิจกรรมทางด้านกีฬา รวมถึงด้านนันทนาการ รางวัลเกียรติยศของครูและบุคลากร คณะครูและนักเรียนนักศึกษาของวิทยาลัยการอาชีพปราณบุรี ต่างมุ่งมั่นพัฒนาผลงานทางด้านวิชาการ จนได้รับรางวัลทั้งระดับจังหวัด ภาค ชาติ ตลอดจนระดับนานาชาติ อันช่วยสร้างชื่อเสียงให้แก่วิทยาลัย ให้เป็นที่ยอมรับทั้งในระดับประเทศและต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการได้รับรางวัลจากงานวิจัยสิ่งประดิษฐ์ ผลงานนวัตกรรม รางวัล จากการแข่งขันความเป็นเลิศทางวิชาการและองค์ความรู้ที่เป็นสากล วิทยาลัยการอาชีพปราณบุรี ได้ทำข้อตกลงความร่วมมือกับองค์กรต่างๆ ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ โดยทางวิทยาลัยได้ตกลงร่วมเป็นพันธมิตรมากกว่า 50 หน่วยงาน ทั้งหน่วยงานภาคการศึกษา หน่วยงานภาครัฐ และเอกชนชั้นนำ ในโครงการฝึกงานนักเรียนนักศึกษา เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษา ได้ใช้ทักษะและเพิ่มประสบการณ์ รวมทั้งการพัฒนาตนเองในการเตรียมความพร้อม หลังจากสำเร็จการศึกษา นอกจากนี้วิทยาลัยการอาชีพปราณบุรียังเข้าร่วมเป็นพันธมิตรกับสถานศึกษา ทั่วบริเวณพื้นที่อำเภอปราณบุรี และบริเวณใกล้เคียง มากกว่า 30 สถานศึกษา โดยวิทยาลัยการอาชีพปราณบุรี สนับสนุนและส่งเสริมให้คณะครูและนักเรียนนักศึกษา ได้มีโอกาสไปแลกเปลี่ยนวิชาการกับวิทยาลัยที่เป็นพันธมิตรอย่างสม่ำเสมอ